สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเขาครัวมาทำเมนู แซ่บ อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยได้ของฝากมาอีกแล้วพี่น้องปีนี้ ปลาดุกแม่เพิ่นตัด หัวมาเรียบร้อย ปลาดุก ปลาดุกลงโตงลงดีลงตอน ครับบ้านเฮาหัวลมอวยเนาะปลาก็ลงดี พอดีได้โอกาสครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็ฝากมา นำรถทัวร์ ไปรับมาเมื่อก่อนนี่ล่ะพี่น้อง ได้หมกบวบมาอีกแล้วบวบหลายหน่วยอยู่ก็แว่งไปให้บ้านหนองนำ ให้ร้านแกง ก็เลย สิมาแกงใส่ยานผักกะแยงเหี่ยวก่อน ผักกะแยงก็ มีแต่ตอมันได้ล่ะเพิ่นก็ลกมาเลย มันอึดมันนี่เลยผักกะแยงหน้านี่เนาะ เพิ่นเอาหลากมาหวังว่าจะมาให้ปลูกนำละมั้งนี่แต่ว่ามันจะติดอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนำส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็สิกินเนาะ พี่น้อง นะอย่าเว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมาเตรียม วัตถุดิบก่อน ก่อนอื่นก็จะได้เอาบวบเอาหยังไปฝานนี่ล่ะก็จะมาเตรียม อันนี้เนาะ เตรียมเครื่องเครื่องแกงเนาะเครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายดอกก็สิมีพริก อ่ามีตะไคร้นี่ล่ะสองอย่างนี่ล่ะ กระเทียมนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปฝานบวบมาก่อนจึงมาพอกัน ครับจึงมาพบพอกัน พี่น้อง มันสิ เบาลายใหญ่ห่างพี่น้อง มาแล้วพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ฝานมาปลาก็หั่นเลย หั่นสามสามส่วนเนาะ ปลาตัวบ่ใหญ่ <coughs> ปลาตัวบ่ใหญ่ก็เลย ตัดสามพี่น้อง แล้วล้างเอาตะไคร้ไปใส่ก่อนพี่น้องโอ้ตะไคร้ก็เรียมมาเลยล่ะเรียมมาในตู้เย็น บ่ใส่ก็ อยากใส่หอมๆขาดบ่ได้คือว่าน่ะ ตะไคร้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้มัน ดำหมดแล้วพี่น้องเลย ดำก็ใส่ได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ขนาดแห้งๆก็ยังใส่เนาะ ทุบหัวมันนวลๆก่อน ตัวมันเป็นหัวมันจะสิหอม บ่ทุบบ่หอมเลยพี่น้อง ปาดใส่ซื่อมันก็บ่หอมเลย บางคนก็ปาดใส่ซื่อมักง่าย อันนี้พ่อใหญ่พาเฮ็ด <laughs> มันแท้ตะไคร้นี่ใส่ใบมันนำเด้อพี่น้องเด้อ ได้ใบมันใหม่ๆมานะมันจะหอม ยามใส่ต้มใส่แกงนะ ใบตะไคร้เอาใบ เอาใบมันใส่น้ำมันจะหอมบ่แม่นว่ามันหอมอยู่นำหัวมันเลยพี่น้องหอมอยู่ใบมันพุ่นได้ตะไคร้ <coughs> นี่หาโคกก่อน โอ้ย เราสิเตรียมใบว่าซั่น ย่านพี่น้องทา ก็ได้ บ่ได้เตรียมซ้ำ มากระเด้งใส่เลย ตำพริกใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง แกง ก็มักเผ็ดแหน่อยู่ดอกมันคันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ จริงๆเป็นแกงเพิ่นก็บ่ บ่มักเผ็ดดอกมันสดน้ำเนาะ ย้านออกร้อนท้อง แต่ว่าสำหรับผมนั่นคันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเด้อ ต้องให้เทิงๆแหน่ได้พี่น้อง นี่บวบใหญ่สองหน่วยพุ่น บวบบ้านเฮาใหญ่คัก พริกเกลือบ่พอโอ้ยเอาไว้ใส่ส้มตำก่อน <laughs> หันไปตลาด เอาใส่ส้มตำมื้อหน้า กระเทียมใหญ่พี่น้อง วันนี้กินกระเทียมใหญ่พุ่น เทียมมาใส่บุนี่ <laughs> มาแต่เพื่อนบ้านผมไม่ใช่บุนี่ เทียมใหญ่ ใส่จักสามสี่เงียงนี่ล่ะ ใส่หลายกับหอมพี่น้อง อย่าสิว่าใส่หลายบ่ดีใส่หลายนี่หอม ใส่หลายแต่มันก็ได้ประโยชน์นำกระเทียม แกะออกก่อน หลายครั้งแต่ว่าทุบ ทุบข้าโคกพี่น้องก็ เห็นหัวเห็นหัวควรเนาะ พี่น้องว่า มาง่ายแก้ๆนำ บ่เป็นหยัง ใช้เวลานิดนึงครับของเสียบ ของเสียบก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อย เฮาเฮ็ดกินเองเฮาดอกพี่น้องเฮาใช้เวลาแหน่จักหน่อย คัน เฮาต้องทีได้อยากให้ได้ของแซ่บ ต้องเตรียม ให้ วัตถุดิบให้มันครบมา ยั่วจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตำเพิ่แตกนี่ดอกโอ้ฟง นับตาไปเด้อพี่น้อง บ่ได้ห้องหอดกวนโคก ดังสะเทือนหอดอำเภอพุ่น <laughs> เนี่ยข้างล่างมันโป่ง ครับพี่น้อง น้ำก็สิใส่แต่ใส่ใส่น้ำด่างโคกนี่ได้พี่น้อง ให้แกงบวบก็ได้ อย่าสิไปใส่น้ำได้เลยแกงบวบนี่ ใส่น้ำได้เสียใจเราได้ นี่น้ำด่างโคก แต่ว่าล้างบ่แล้วดอกพี่น้องก็สิล้างอีกอยู่ตัวนึง อ่ะผมจะไป เอาไปขัวให้มัน ปลาสุกก่อนได้พี่น้อง เดี๋ยวๆปรุงก่อนพี่น้อง ใส่แป้งนัวก่อน แป้งนัว เปิดน้ำปลาร้างามๆให้พี่น้องเบิ่งอีกเลย เอาพี่น้องเนาะเอาส่วนใหญ่นี่ละตาเปิดมัน โอเคอยู่ น้ำปลาร้า ใส่นัวๆเลย แกงบวบมันใส่นัวๆพี่น้อง ถ้าใส่มันสิบ่นัว บ่ได้แล้วเด้ปลาไหลปลาแดกปลาดาก็ได้ใส่เกลือจักหน่อยอยู่พี่น้อง เพราะว่าปลาแดกผมมันบ่นัว นี่ เครื่องปรุงก็สิมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ใส่เครื่องหยังหลายเลย บ่ใส่หยังหลายใส่แค่นี้ล่ะ บ่พอขาดเหลือแนวใดก็จัง มาเติมเอาพี่น้อง เดี๋ยวผมไปคั่วให้ปลามันสุกก่อน มาพี่น้อง คณะซีโร่ โร่ปลาเนาะ คณะซีโร่ปลาปลาเปื่อยพี่น้อง เฮากะสิมาฝานบวบใบ ฝานบวบใบตัวพี่น้องอืม อ่าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายมันได้บวบสองหน่วย สองสองหน่วยหน่อยๆนี่ โอ้ยบ่ทันแก่เลยพี่น้อง เอาไป ร้านร้านมันใส่ ร้านมากินน้ำบ่ น้ำตะคำบ่มี ตะคำกำลังทำวิดีโออยู่
ยายวินน่ะ
ยายบินไปพาพี่มาร์คไปลงทะเบียนเอาเงิน พี่น้อง พี่น้องลงเดี๋ยวทะเบียนเอาเงินคนละเครื่องได้ยังเบิดเขตแล้วว่าเขาเต็มตั้งแต่ สามสี่ มื้อได้ <laughs> ผู้ใดบ่ทันได้ลงก็ลงไปถ้าเอาเพจสองเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ได้เพจแรกก็ถ้าเพจสองพุ่นน่ะผู้ชายก็ไปบ่ทันมื้อนะชายไปว่าสิไปสแกนหน้าว่าสิไปยืนยันตัวตนอยู่ธนาคารกรุงไทยไปคนหลายว่าซั่นรอไม่ไหวดอกพ่อเลยว่ามาไปเฮ็ดหยังก็แล้วไปห่อบ่รถก็แล้วไปตัดผมก็แล้วลบมาคนยังหลายอยู่ก็เลยเลยว่าสิรอไปมื้อหน้ามาฮอดบ้านว่าเบิ่งไปเปิดเบิ่งในเว็บเขาว่าเต็มแล้วว่าซั่น <laughs> เบิดสิทธิ์เลยพุ่นแหละรอเพจสองพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสองหน่วยเต็มหม้อพุ่นได้นี่พี่น้องแกงได้สองถ้วยบักใหญ่พุ่นได้แกงสิสุกนี่เนาะฮะรอให้ปลามันเปื่อยก่อนพี่น้องเฮาจังเอาปลาเนาะเฮาจังเอาไปใส่เฮาจังเอาบวบไปใส่พี่น้องเนาะรอสักพักก่อนครับอ่ะอ่ะมาพี่น้องมาเปิดเบิ่งโอ้ยน้ำบกพอดีพี่น้องน้ำที่เฮาใส่ไว้เมื่อกี้นี่นะบกพอดีปลาก็เปื่อยพอดีนะครับพี่น้องอ๋อเห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะผมก็หามองตั้งกล้องยากหลายพี่น้อง <coughs> เอาบวบใส่ด้วยพี่น้องเอาบวบใส่ด้วยอ่าปลาเปื่อยเลยเด้ปลาดุกมันคันแช่น้ำแข็งมันมันอยากเปื่อยยากแน่น้อยหนึ่งผมก็เลยเอามาอ้อไว้ก่อนเนาะอ้อไว้ให้เพิ่นเปื่อยก่อนจึงเอามาบวบมาใส่บางคนเขาคนใส่กระบวบพร้อมกันด้วยครับพี่น้องมันก็สิเปื่อยนี่ก็สิให้บวบนี่มันสามบวบสุกปลาก็จะเปื่อยคือกันนะพี่น้องอ่ะโอ้ยหม้อน้อยๆ <laughs> หม้อใหญ่มันแกงบ่แซ่บพี่น้องอืมผมก็เลยเอาหม้อน้อยเอ้าผมจะเอาฝามาปิดให้มันโยบลงจักหน่อยเฮาจะมาคนพี่น้องนี่ฝาคนตอนนี้มันคนบ่ได้หม้อมันน้อยรอแป๊บนึงครับพี่น้องรอแป๊บนึงผมบ่ได้เร่งไฟเลยผมปล่อยไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆฮะเดี๋ยวจังเฮาจังมาเปิดคนกันพี่น้องจักหน่อยรอก่อนเดี๋ยวผมไปล้างผักล้างหยังไปทาก่อนจังมาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นลักษณะอะไรแกงบวบ <laughs> แกงบ่อยอยู่ดอกพี่น้องเนาะหน้านี้มันหน้าบวบเนาะ หน้าบวบหน้าปลา แกงบ่อยแน่อยู่ได้ของฝากมา ได้ของฝากมาจากแม่ก็ได้มา มาแกงขั้น ได้ไปตลาดผมก็บ่ค่อยซื้อบวบมันเป็นบวบบ่มีเม็ดเนาะบวบบวบอ่อนเกินไป มันแกงแล้วมันบ่หอมบ่หวานพี่น้อง อ่ะจะมาคอยติดตามกันครับ อืมมาพี่น้องมา เปิดเบิ่ง ผมก็เอาไว้สักพักหนึ่งเลยล่ะ มันก็โยบลงน้อยหนึ่งพี่น้อง ใจห่อนเด้อย่าคนเด้ อย่าคนให้พี่น้องเบิ่งนี่เด้ อ๋อ แกงเหิงแท้เท่านุ่มเมืองชนสิว่า <laughs> เออ คือนานได้กินแถวสิว่าด้วยฝ่ามาคนนะพี่น้อง คนมันโยบลง ปลาก็เปื่อยพอดีนะพี่น้อง ปลาก็ บ่เปื่อยแห้งปานใดปลาดุกมัน ปลาดุกแช่แข็งมามันอยากเป็นแนวนี่ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนครับ ข้างบ้านนี่ล่ะ อุตสาฟังเอาพี่น้องแป๊บนึงบ่เป็นหยังดอกบ้านข้างบ้านเฮา เพื่อนบ้านกัน ที่เขาที่เรา ปิดไปอีกพี่น้องปิดไปอีกสักพักหนึ่งครับปิดไปอีกได้ ให้มันยบ มาคนให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหมอมันตรงๆก่อนโอ้ หมอหน่อยก็ <laughs> ที่ว่างมันก็ได้ไปได้มาเดือนไปเดือนมามันบ่กลางผมบ่ได้เลี้ยงแก๊ส ผมเปิดไฟอ่อนๆครับผมอยากได้หอมๆหอมๆนะครับอยากได้แบบหอมๆกลมกล่อมนะครับถ้าเราเร่งไฟขึ้นก็ได้ลวกเอาแป๊บหนึ่งนะ คือข้าวแกงอยู่เอ่อน้ำตลาดนะ ทีมจวดดงเอาคนๆๆเอาขึ้นนะ แนวนั้นก็ได้แต่ว่าผมว่ามันบ่หอม ผมมักไฟอ่อนคือไฟเตาถ่านบ้านเฮานะ นี่คอยดีไฟลง ให้มันคอยสุกไปเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่ง เฮาก็ มาตากได้เลยจักหน่อยหนึ่ง ให้มันยุบลงอีกครับอีก ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สี่ถึงห้า นาทีก็สุกแล้ว อ่ะจะมาเบิ่งจะจะมาติดตามอีกช่วงหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขอ หยุดไว้ก่อนมันสินานพี่น้องจะทาเฮิงมาละย้อนละตัดตอนเอาเลยครับไป มาเป็นจังไดพี่น้องมาเปิดเบิ่งก่อนนะ น่า แป๊บเดียวนึงแน่พี่น้อง ว่าสิรอจัก สี่ถึงห้า นาทีบ่ได้รอสักพี่น้องผมรอนาทีเดียว ปิดฝาหม้อไว้นาทีหนึ่งสองนาที บวบก็เป็นจะกินตัวหวานคนก็ได้ คนก็ง่ายพี่น้อง โอ้ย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 เหี่ยบ่ได้ มา เอาบานนี่ปลาก็บ่ได้เปื่อยดอกครับปลาดุกมัน อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะชิมเบิ่งรสชาติก่อนพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำบวบนี่ ผมบ่ได้ใส่น้ำเลยครับไอ้ผมแค่น้ำด่างโคกซื่อๆ เพราะว่าแกงบวบนี่ คั่นไปใส่น้ำนะมันมันเดิงน้ำครับมันมันน้ำมันบ่ขุ่นนี่เห็นบ่น้ำขุ่น น้ำขุ่นตัวตัวนี่ครับนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำสิขุ่นสิข้นมันสิหอมพี่น้องคันเฮา คันเฮาไปใส่น้ำบักได้ไว้ก่อนนั่นโอ้ยมันเดิงน้ำพี่น้องเอ้ยบวบนะ ผม แกงบวบทุกที่นี่ผมระวังคือหยังนี่ นี่ ผมสิบ่ คอยให้มัน หยังครับ เขาผิดบ้าน <laughs> ลูกค้ามาเขาผิดบ้าน อืม มาต่อกันด้วยเฮาครับ น้ำมันสิออกมาจะได้แต่ในบวบมันก็พอเองครับพอเองมันถ้ามันเดิงน้ำมันสิซิมบ่จักแสบจักหนัวได้พี่น้องนี่พอดีว่าตัวเฮิม น้ำในโตมันนี่ สดพอดี แกงบัวตัว แกงปลาดุก คันใส่กบ กบมันมันบานเฮายามนี่แห้งสิแสบพี่น้องกบนะ โอ้ยนัวอ่อนน้อยหนึ่งพี่น้อง นัวอ่อนอยู่ ผมสิขอใส่น้ำปลาเอาครับ ใส่น้ำปลาแทน เนาะ แสดงว่าเฮาได้ใส่สามอย่างเด้ ใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งปลาร้า ใส่ทั้งน้ำปลา ครบเครื่อง ครบเครื่องครับ สุกแล้วได้พี่น้องหมกบัวพอกินเลยอย่าให้มันเดะแห้ง บัวพร้อมกำลังเคี้ยวดี ผักขะแยงล้างเอาเบิดหากครับมัน มันอืดมันอืดล้างเอาเบิดหากเบิดเงามัน ใบแห้งก็เอาพี่น้องดำๆนี่ก็ใบแห้งมันก็บ่เป็นหยังครับ อ่ามันอืด ตามมีตามเกิดเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จังไดก็ได้เนาะ เอ้า สิขอปิดฝาปิดแก๊สไว้ให้ผักกะแยงออกกลิ่นหอมๆจังมาตักกันบาดนี้พี่น้องเอ้ย ให้มันหอมๆก่อนจังมาตักกัน แป๊บหนึ่งครับ มาแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อย แกงบวบ นี่ไง โอ้สิได้กินผู้เดียวมื้อนี้ เขาบ่อยู่จักคน อันนี้ก็จะเป็นส้มปลาคอครับนี่ส้มปลาคอ หรือว่าส้มปลาช่อนนั่นนะ แม่เฒ่าเพิ่นจักหูใจลูกเขย เพิ่นฝากมาให้ ส้มปลาข่อครับเหนียว กินกับหมกพริกนี่ หมกพริกอ่อนนี่ <laughs> พริกอ่อนกับกระเทียมหน่อยเนาะฮะ เสียงกระดังเนี่ยพี่น้องเลย พริกอ่อนกับกระเทียมหน่อยโอ้ แห้งเสียงดังเลย ตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาเพราะได้ไปจำกินกับส้มเนาะพี่น้องเนาะฮะพี่น้อง เรียบร้อยครับ แกง หมักบวบแกงบวบใส่ปลาลูกนามันมันได้มื้อนี้ปลูกใหญ่ได้ได้ ขอขอบคุณครับขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพุ่นละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอแกงบวบ ส้มปลาข่อ <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนครับหิวข้าวแล้วพี่น้อง